ศิลปินภูไทย ขอนำท่าน มาสัมผัสกับอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีณอำเภอเขมราฐธานี งานฉลองครบรอบสองร้อยปีของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวงาน เพื่อชมขบวนแห่พระพุทธรูปจากวัดต่างๆงดงามตลอดทั้งหนุ่มสาวทั้งสองฝั่งไทยลาว
มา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  อีก้อย อีตาว
ว้า
ขึ้นเฮีย
โอ้คนลุก
มามา
เฝ้าไปไหมเอ่ยเฝ้าไป
เมืองนั่น
เฝ้าไปใส่เดี๋ยวนี้ เฝ้าไปหาผู้บ่าวทางขอนแก่นบ่เดี๋ยวนี้
ปอบอันนั้นชีวิตจริงกู
เอาสิ
เมื่อมาเล่นนี่แล้วกูจะไหมปากมึงเนี่ย กูจะพามึงออกมาเป็นบ้าคนเบิ่งมึงเห็นบ่นี่กูเป็นคนดีมาเกียรติเปลี่ยนทีละเพิ่นบ่มักกูว่าเพิ่นให้กูเป็นบ้าพะนะห้าดังพะนะ
เฝ้าไพ่เนี่ยเห็นบ่แดดก็ห้อนนี่ดำหมดแล้วเฝ้าไป
จักว่ามันแดดห้อนมึงไปจะบ่ตีนเอามือไพ่ซอยกูมึงมาบ้าบ้าอยู่นี่ตี
จมได้จมดีเท่าแล้วก็ยังจมดีดีเบิ่งเนี่ยผมอยู่ทั้งหัวนี่ ดอนหมดแล้ว
ล้านก็ยุ่หัวกูพี่ต้นไปล้านยุ่หัวพอหัวแม่มึงตีดอนนี่ ไม่
อย่าไปเถียง
มามามา
ใช้ใจ
ยามลมเชยมา พาจะน่วงหนัก คืนคักคักเรือก่อนนักมึงยังพากูมา
แล้วสิจมเห็ดหยังมันเป็นคำสั่งของหัวหน้า
เศร้าเศร้าจมไล่เถื่อหน้าเพื่อจะบ่อยเฮามา
เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าปากเศร้าว่า
มามามา
อุ้ยคือมวนแต่ว่าได้เว่าพื้นหัวหน้าในเฮาก็ได้
มามา
ประชุม
นี่ท่านสารวัตร
ครับจ่า
ห่วย มันยศผู้ใดไงกว่ากันเดี๋ยวนี้
หยดมึงตัว
หม
ยศจ่าไงกว่าที่
เออ
คืออย่างนี้นะท่านสารวัตร
ว่ายังไงครับ
พวกเรานี่เป็นนปข
นอปขอแปลว่าหยัง
นักปล่อยข่าว
โอ้ย
เขาที่บ่เห็นเขา
บ่แม่นนักปล่อยข่าว
ไม่หยังคัน
นักปล่อยปลาเข็ง
โอ้ยมันคนละอันคันเว่าแบบภาษาบ้านเฮาก็คือตำรวจน้ำ
โอ้
มีหน้าที่รักษาดินแดนสองฝั่งโขง ฝั่งไทยนี่ละเฮาก็ได้เข้าใจป่ะมือนี่เป็นมือนี่เป็นมือเวียนมืองามของเฮาต้องตรวจตาดูแลห้ามมีผู้ใดลักลอบเข้ามาคันลักลอบเข้ามาต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น
เข้าใจครับผมเอา
ไปพาไปตรวจเอา
ผู้ไหนนี่
ไม่ยังคือหมอบกูจูกูจูนี่ เอ้า
เอาเอา
พวกท่านเป็นใครกันทำไมมาณสถานที่แห่งนี้ล่ะเหรอ
มามามาตึกแห
วันแห
มาตึกแห
โดย
มาตึกแหทำไมแต่งตัวแบบนี้นี่
เออ
ข่อยแต่งเป็นหมูเมียข่อยซื้อๆดอก
แต่งเป็นหมูเมีย
เอาเมียมึงชอบกระเทยหรือไง
อ้าว ชอบกระเทยพ่อมึงสิไอสัตว์
เอ้า
เสียเปรียบแล้วกู
มันไม่รู้จักเจ้าหน้าที่นะนี่
เออ
ไม่ได้นะนี่เพราะคุณข้ามมาฝั่งไทยนี่มีใบอนุญาตไหมนี่ฮะ
ใบอนุญาตอย่างเดียวเนี่ย
แสดงว่าลักลอบเข้ามาใช่ไหมจะลักลอบเข้ามาทำงานใช่ไหมนี่
ไม่ไพ่ตีปากก็ได้
อย่านะอย่านะนี่เจ้าหน้าที่นะนี่
เจ้าหน้าที่กูกับบ้าเงิน
นปขลักลอบเข้ามาจะไปทำงานใช่ไหมจะทำงานอะไร
บ่ได้ไปทำงานทั้งสิ้น
ไม่ยัง
กูมาท่วงสิทธิ์กูขึ้นนี่
ท่วงท่วงสิทธิ์ยังอีก
ปาดท่อด้ามสิความมาไทยไปเที่ยวเสื่อมคือปวดแต่ตั้งแต่ประเทศสูความไปเก็บเห็ดซื้อกระไดวัคซีนตัว
ยังวะมันคือมาท่วงวัคซีนนำเฮาวะ
มันคือเป็นก้าวแต่เดี๋ยวนี้
มันไม่ได้เพราะคุณลักลอบเข้ามาเพราะคุณต้องโดนจับเข้าใจไหมนี่
ไม่จับเป็นหยังจะไปทำงานทุจริต
ยังมาหาป่าซื่อๆแม่จำ
จะไปทำงานอะไร
กะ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 
กะอะไรล่ะ
กะลี
โอ้ยมันไม่ได้
มึงพร้อมแล้วบ่เต๋า
พร้อมแล้วจำ
ชีพจรรองเท้า
จับเลยจับเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังอ่ะ
ท่านสารวัตรจะเพิ่งไป
เป็นหยัง
มาแบกเรือเข้าไปซอยกูก็เนี่ย
โอ้ขอโทษกูตกน้ำ
ไปไปตามจับมันเร็วๆมันจะไปเป็นกะหรี่เราต้องไปบริการมัน
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูลโอ้ย เสียงดีปณิธิล่าออกจากกะหรี่ไปเป็นนางเอกซะหรอก <laughs> สวัสดีค่ะ งามใดก็ได้เปิดแต่งานหามันนี่ วังหนึงก็เปิดแห่เทียนอุบล วังหนึ่งกับพระธาตุเชิงชุม รอบนี้ก็ได้เปิดสองร้อยปีเขมราช กูเลยบ่ได้เฮ็ดอย่างดอกคู่เบิดประเทศไทย หูกว่านักบ้านการเมือง เพราะเป็นกะหรี่เขาต้องเลือกคนที่เลิศโฉมที่สุดหูเหตุบ้านการเมืองที่สุดจังมาเป็นพิธีกรเนี่ยต้องมีความรู้ได้กระเทยปึกบ่ได้เด้ความสวยไม่คงที่มันนี่ที่คงทนกระเทยจนห้ามคบ บ่เป็นงามซื่อๆบ่มีสมองบ่ได้เด้ต้องมีสมองดิฉันโยโกศรีสะเกษกระเทยบ่เคยเป็นโรคเอดส์เป็นแต่หนีพญายล่ำค่ะ เขาจ้างมาได้กระบอกกล้าไปย้อนติดสัญญา บ่คืออีซีได้บ่มีสัญญา <laughs> ว่ายห่ามื่อนี้ขอต้อนรับพี่น้องปองไปว่าจะเป็นในประเทศและก็นอกประเทศนะคะมาพบกับงานรำลึกสองร้อยปีเขมราชธานีมาไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตืองานขบวนแห่พระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเบื้องแต่ผู้ขาแต่งหน้าเขากับคอนเซปต์คืออย่างงานแห่พระขอกับแต่งหน้าคือพระพุทธรูปปูนโยชน์ พระพุทธรูปปั้นบ่แล้วนะนะพี่น้อง เมื่อนี้ไปจังหวัดใดไปเซิงซุ่มมื่อนึงก็มีแต่ผู้บ่าวมีแต่ผู้สาวฟอนตอนนี้เขมราฐธานีเขาเอาผู้ชายฟอน ผู้ยิ่งไม่ไปกินกันเองเบิดเหลือแต่ผู้ชายเพราะเป็นการเสียเวลาพบกับขบวนของสองร้อยปีเขมราฐธานีค่ะ ผู้ถือป้าย นางสาวดอนจรจัด เป็นผู้ถือป้ายรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น นะคะเบิ่งแต่หนาคือสองร้อยปีเบิ่งไปเบิ่งมาคือสามพันโบกนะดอนนะ <laughs> ว่าสวยสดงดงามนะดอนนะ
ไปล่ะไป ป๊า
แม่
ด มาพูดดีแท้ลูก
ป้า ผู้บ่าวคือหล่อแท้
ผู้บ่าว
มีผู้สาวไปเนาะจ้
ป้า
เฮวเฮว
า
เฮว
นางลำพูดนี่เมาเหล่าขาวบ่ โอ้ไปแต่เบิ่งตลอดเนาะเมืองไทยเนาะ
เฮวเฮว
ป้าดผู้บ่าวคือขาวแท้
เฮว เฮว
ป้าด มาโพดแต่อีหา
คือหล่อแท้เนาะจ้า
ผู้บ่าวจังไดมาหนางำแต่แม่ อุ้ยนี่ใส่ฮอดบิ๊กอาย
เฮ้ยโม ตัวเขาแต่งตัวรอบ่มื้อนี่
แม่
มาแต่งตัวรอแต่เมื่อนี่
แม่จู
มาลองเพลงมื้อนี้เป็นแต่มีผู้สาวมักบ่
ตาเขียวมาก
ก็ไม่แต่ผู้หล่อๆแท้
แม่นบ่เพื่อน มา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 
เดี๋ยวสิพาไปเรียนสาว
เป็นตามาอยู่ได้เหรอเนาะ
ผู้สาวในงานมื้อนี้ก็เป็นตาหลายเด้
แม่จูม
อืม
แม่จูมเห็นกันเห็นตุ๊กตาตัวนั้นบ่
งานยิงไงอีหลีวะ
ฝ่าวมาฝ่าวมา
ใส่เดียวเนี่ย
นะแม่ตัวสีชมพูนะแม่
สิพาไปหาผู้สาว
ใส่เสียชมพู่
แม่นจ้ะ
เปิดฝาถังอยู่นั่นบ่
แม่น
กระเทยเถ่าต้นนั่นน่ะ
กระเทยแล้วเป็นกระเทยตัวอีก้อย
ขอโทษครับผู้สาว
เจ๊
ผู้ใดต่ำมึงอีก้อย
ขอเบอร์แน่จ้า
ขอเบอร์เลยบอกครับ
เอามึงเอาเพื่อวางซะ
ผู้สาวบาด
มึงจะไปขอเบอร์เขาจะพี่บ้า
คือผู้งามแท้ ว่าแต่ผู้สาวนี่สิไปใส่น้อครับ
มันก็ไปเบาน้ำเขาเหรอ
ขน้อยเป็นคนเล่าวมาเที่ยวฟังไทยจ้า
ปาด
มามา
สาวเล่าวผู้งามพุดปานนี้บ่น้อ
อ้ายซื้ออย่างเนาะเจ้า
ไปเที่ยว
อ้ายนี่ซื้อนุกเกอร์ตัวน้องน้องลา
ไอ้นุกเกอร์
ครับ ว่าแต่น้องลาน่ะซื้อหยังครับ
ไว้
ซื้อก้อยจ้า
ปาดซื้อก้อย
แม่นแล้ว
ให้มันถามกันแต่สูน่ะเด้อ
ซื้อก้อยมาเป็ดตาแซ่บแท้
ซิมเบิงบ่ล่ะ
ผู้จบผู้งามปานนี้มีผู้บ่าวไปน้อครับ
มามา
ขน้อยนะ บ่ท่านไหนมี บ่ท่านไหนมีแฟนจ้า
หา
ยังบ่ทันได้มี
ตัวบ่ยุ่งบ่อายเนาะ
โสดอีหลีบ่นี่ครับ
โสดละเนาะ
ถามแต่สองคนมันก็
ถามแต่สอง
เห็นบ่มากับไผน่ะ
สองคนน่ะ
ว่าแต่น้องก้อยนี่มากับผู้ใดน้อครับผู้ทั้งข้างนั่นน้องก้อย
มากับพ่อจ้าโอ๊ย
ว่าย
มากับแม่จูมจ้า
พ่อแม่มึงตีแล้วเนี่ย
แม่จังได้มาปิดตาหำใหญ่แท้
อ้าวมึงสิร้องมึงมากาสนะ
แล้วก็มาก็เพื่อนสาวจ้ะอีเต๋าจ้า
ตาจ้าสวัสดีสาวผู้บ่าว
กระเทยพี่บ้าดอกลาอย่าไปซ่ามันพี่ซ่ากูพี่เบิ้งท้องกูเนี่ยพี่กูปวดเอ็นข้อแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮามักดอกละผู้สาวคนนี้
จะไปบอกเขาไหมล่ะ
เอาจังสีซะเฮาว่า
เจ้าบ่ได้ไหมเด้
ให้โตสองคนน่ะ ไปดิวผู้สาวสองคนนั่นเด้อ เดี๋ยวเฮาสิดิวกับน้องก้อยเอง ไปไปไปเฝ้าไปเฝ้าไป
มาพี่
เสียเวลาเร็วเร็วเร็ว
บอกเนี่ยบอกเนี่ยถึงบอกเห็นท้องกูบ่เนี่ย
สิพาไป
โตล่ามสร้างสุรินทร์กับบ่ใหญ่ซ้ำท้องกูได้หิมา
ไป
อย่าไปหอย
ไข่มุงอยู่กับผู้สาวบักปึก มานี่
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยคืออยู่แฮง มื้อนี้ไอ้นุกเกอร์มาหยังเนาะจ้า
มื้อนี้แม่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ไอมาร้องเพลงในงานสองร้อยปีเขมราฐตัวน้องก้อย
มาลองเพลง
ครับ
เพลงหยังเนาะจ้าไอ้นุกเกอร์
เพลงอ้อมกอดเขมราฐครับน้องก้อย
อ้อมกอดเขมราฐ ให้ขะน้อยนะ ลองน้ำไอ้นุกเกอร์ได้บ่
ได้ครับ
แม่นบ่
เป็นของไอ้ก็ได้ดิน้องก้อย
อีหยังก่อนนะ
มักแล้วล่ะมักสาวเล่าแล้วล่ะมือนี้
ไอ้มีผู้สาวไปจ้า
ไอ้โตเกิร์ยังบ่มีครับน้องก้อย
แม่นบ่
ยังโสดอ้อยต่อยอยู่เด้เดี๋ยวนี้
อย่าตัวขะน้อยเด้
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าโดนบันดาลส่งคามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราฐฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว หรือมนพญานาคชักพาให้มาไกลอบอุ่นใจสองเฮา คงเป็นพยานใจหากได้บ่มีเท่าหากสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์เตอแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห่งเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าโดนบันดาลให้ได้มาพบศพตา หากจริงบ่เบาเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้ อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้อเอ่ยเด้อฮักกันเด้อเอ่ยเด้อฮักกันเด้อเอ่ยเด้อ เขิน
ข้างในสิจีบน้องก้อยน้องก้อยสิฮักไอ้บ่น้องก้อย
ไอ้เต้าบ้า
กราบ
ขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ
กราบพระเจ้าใหญ่องค์เตยแห่งวัดปากแสน สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห่งเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบศบตา หากจริงบ่เบาเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าฟังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้อเอ่ยเด้อฮักกันเด้อเอ่ยเด้อฮักกันเด้อเอ่ยเด้อ
กสิได้ฮักกิลีนะตัวผู้จบผู้งามปนิสาวเล่าแม่
แมนบอผู้บ่าวไทยนี่คือปากหวานแท้น้อ